สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับพวกเราแล้วผม BBK Gaming นะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม ROV นะครับผม เอ้ยวันนี้เราจะทำอะไรวะ
เราก็จะเป็นรีวิวโหมด 3-3 นะครับผมเพราะว่ามันอัปเดตมาใหม่นะผมเราก็เชิญไปเลยครับเชิญ
อัปเดตใหม่
ผมก็ได้บัตรเปลี่ยนชื่อจากกล่องอันนี้นะอันนี้แหละ
กล่องอะไร
อันนี้แหละอันนี้แหละ
ก็ไปกันเลยครับ
ไปไหนวะ
เอาไปได้ไง
อะไรกันนะข้างตรงข้ามนะฮะเสื้อ
พี่ทำไมมีติดผู้หญิงเลยวะ
อะไรวะนะเราก็จะไม่กดนะครับน้องๆเล่นตัวสักเล็กน้อยไปเลยดีกว่า เฮ้ยทั้งอาซึนะแล้วก็สาวๆนะครับ
อาซึเอะ กูจะตบอาซึเอ้ยผิดตัว
แล้วก็จะมาเล่นเอโรดอร์แม่งโดน nerf ไอสัตว์ โดน nerf จนเล่นไม่ได้นะครับผมโคตรกระโปงเลยผมก็จะเล่นลาเบียนลาบิวนะครับ อะไร
กูเล่นอะไรดีวะ
อายาเตะกระโปงไออันกาด
นี่กูจะเล่นตอนนี้จำได้แล้ว
กูฟาร์มได้กันนะกูฟาร์มได้กัน
คิงมึงจะเล่นตัวอะไรอ่ะมึงเลือกดิ
ก็จะมาเลือกเซตกันเลยครับ
กูได้ละ
มึงจะมารีวิว skin เหรอ
นี่ กูได้เอาใหม่ต้องเล่นหน่อย
มึงจะมารีวิว skin เหรอ
เออ กูได้เอาใหม่ต้องเล่น
กูก็ได้ skin มาใหม่เหมือนกันนั่นแหละอันโหล
ไอสกิลไปเลย สู้ไม่ได้หรอกนะ
มาแล้วว่ะ
ไหนคนรีวิวไหนคนรีวิว
รีวิวอะไร
เอารีวิวโหมดใหม่ของ 3v3
ทำไมไม่รีวิววะอันโหล
เฮ้ย
เออไม่รีวิว
กูโดนต้องช่วยกูก่อนดิ
อะไรกูสตันแล้วเนี่ยเอามันดี
อ้าวกูยิงมาได้
ไปครึ่งหลอด
ผมก็จะฟาร์มนะครับน้องๆ
เฮ้ยมันมีเอฟเฟกต์
เฮ้ยกูแหลก
มันมีเอฟเฟกต์เว้ย
เอฟเฟกต์อะไร
ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ใหม่ เวลาตีธรรมดาไงมัน
ก็ธรรมดา
สีม่วงมาด้วย เอา
เป็นอะไรครับมึง
เอามึงก็รีวิวด่านดิฮัลโหลทำไมไม่รีวิวด่านวะ
ตันอยู่ตัวมันพี่ตัง
กูไฟอยู่
ไม่ต้องรีวิวหรอก
มึงก็พูดไปด้วยดีกูปะโถเอ้ยด่านเป็นยังไงอะไรเงี้ย
กูอะไรมันมีสมาธิไงมีสมาธิ
ทำไมมึงไม่ต้องให้กูสอนวะโอ้ปะโถ
เล่นไปเล่นไป
ทำไมไม่ให้กูสอน
กูไม่ถนัดรีวิวอ่ะกูไม่ถนัดรีวิว
โอ้ปะโถจะพูดอะไรมึงก็พูดครับน้องๆมึงไม่ต้องเอาจริงขนาดนั้นปะโถเนี่ยมังกรมึงก็พูดไปดีปะโถมังกรสีอะไรเนี่ยเอา
อะไรกัน อะไรกันนี่
ไหนมังกรเอามังกรเกิดแล้ว
ยัง
มังกรสีอะไร
มังกรสีเขียวเว้ยมังกรสีเขียว
กูกำลังจะพูดเลย
มังกรสีเขียว
มึงก็พูดเดียวโหล
คือถ้าเราเอ้ยไม่ใช่เดินมาแล้วมึงมีพันนี้ไหม
ไม่เหลือครับน้องๆจะ
กูจะตาย
ตายแล้วเฮ้ยเฮ้ย
กูไปแล้ว
เฮ้ยกูไม่แข็งก็มังกรว่ะไง
กูไม่
ตรงนี้นะครับผมก็จะมีภาพให้ดูนะครับ
ทำไมไม่ให้แบงค์ได้ไปเลยวะ
แล้วก็แข็งไปอย่างนั้นครับผม
มันได้ไง ไหน
แข็งจริง มันก็จะเหมือนอติของ
เอ้าไม่มีคนตามกูเลยจนกูจะตายแล้วเนี่ย
ไหน skill สอง skill สอง
ไอเทียวเชียนนะครับน้องๆ
เจียวเซียน
โกงมากเลย
ใช่มันจะเป็นเหมือนอติเทียวเชียนไม่ใช่อติดิมันก็จะเป็นเหมือน skill 2ว่ามันแข็งไง
มังกรมันจะมีสองตัวที่มาใหม่
แต่ว่าตอนนี้มันนี่
สีฟ้าอยู่กูแหลกว่ะ
มันจะเปลี่ยนได้ใช่ไหมหรือว่ายังไง
ถ้าเกิด ฆ่ามังกร สีไหนไปก่อนมันก็จะเปลี่ยนเลย
อ๋อ
จริงเหรอ
เออกูคิดว่างั้นแหละ
สตาร์หน้าไปดิเอ้า
กูจะตาย
บ๊อบบ๊อบ
รู้สึกว่ามันจะเกิดเป็นสีฟ้านะ
บ๊อบ โอ้ my god
เอายังไงเราวิวกูแหลก
ลาเบียน ลาเบียนโคตรโกงมังกรไหนมังกรสีแดงวะเฮ้ย
กูจอแหลก
มันยังเป็นสีฟ้าอยู่เลย
เฮ้ย
มันก็จะเปลี่ยนเป็นมังกรสีแดงด้วยไม่ใช่หรอวะหรือว่ามันแล้วแต่ตาที่เราเล่น
กูเห็นเป็นสีฟ้า
นี่มุลาเจ็บมุลาเจ็บ
ไม่รู้
กูคิดว่ามันน่าจะสุ่มให้นะ
ว้า
ไม่รู้
อ้าวมันยังเป็นสีฟ้าอยู่
ไม่รู้ไม่ทราบได้สันแล้วเพื่อนดามดิโอ้อะไรวะ
เฮ้ยกลัวแล้วเอามาโถ
เฮ้ยมึงระวังเอลสูอ้าว
อะไรโอ้อะไรบาโอ้อะไรโอ้มันกระเด็นโอ้ไม่ช่วยอะไรกูสู้กันอยู่เนี่ย
เอ้ย อะไรทำไมไม่ช่วยกูเลยเนี่ย ไหน
มึงไฟอยู่ตรงกลางเนี่ย
เอาไฟแล้วเหรอเนี่ยมาโถ
กูจะตายแล้วมึงดูดิ
มึงดูเลือดกูก่อนมึงก่อนพูดอ่ะถูก
โอ้สองก่อน
ไปแล้ว
กูตีแล้วแปะไม่ตายหรอก
เฮ้ยเฟิร์สบัต
สวยอ้าว
กูแหลก
มาฆ่าอะไรได้ไง
โดนระเบิดกูไปดิ ยิมี่ยิยิสิ
จะมาทำไรน่ะนะเอากูจะตายแล้วเอา <laughs> กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
อะไร
ไม่อยู่แล้วครับน้องๆ
แครี่ไปสู้กับมูลาเลยคิดไงเนี่ย
อยู่แล้วครับน้องๆอ้าวถ้ากูไม่สู้แล้วใครจะสู้
แครี่ ไอลาวิว
มึงก็ดูให้ดีปะโถ
ดูนะดูนะ
ดูอะไร
เอามึงดูเอากูจะดูอ่ะกูจะดูอ่ะ
กูตาย
ไหน
ฮะ
โอ้ปะโถไอ้เดือดแค่นี้นี่นะ
โอ้โห ถ้ากูไม่ช่วยเมื่อกี้มึงตายแล้วน่ะ
เออปะโถ
จริงเหรอ จริงเลยกูไม่มึงทำอะไรเลยเมื่อกี้ เอาเลือดกูมีครึ่งหลอดดีกว่า
เอาให้มันจะรัดเอาไอ้มูลาด
จับ
คิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
ไม่นะ ทำไมมันแรงอุ้ย ไปแล้วไอ้เหี้ยกลับป้อม กี่ครั้งแล้ววะเนี่ย ฮัลโหล
ไม่รู้
โคตรเยอะเลย
ไม่รู้ไม่ทราบได้
ทำไมกูไม่มีปืนวะ
ไป
อะไรของมึงเนี่ย
กูมีปืนนะเนี่ยกูยิงเขาเนี่ย กูใช้พลังจากฟาร์ม
จากโลก
กระโปงว่ะ
สถานหน้าไปเดียว
ก็น่าจะหมด
เต็ม
โดนดิแม่
เรียบร้อย
เต็มที่ เต็มที่แล้ว
double kill
สู้
ยิงมือไปแล้วแปะ
ตูมหาย
ไปเลยจังหวะนี้ เฮ้ยมันเอามังกรบอกว่าเฮ้ย
น่าจะเอาแหละกูว่า
มันเอาแล้วล่ะกูว่า
ขึ้นมาดิครับไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยมูลานเอากูอ่ะ
ไม่เอาอย่าฝืนไปฟาร์มก่อน
มามึงเอามังกรดิแบงค์เร็วแบงค์เร็วโอเคครับผมได้มาแล้วนะ
กูไม่ตายว่ะเพื่อน
ไม่ได้
แน่
แน่ อะไรกันแน่
แล้วก็จะมาแข็งให้ดูเลยนะครับผมเนี่ยก็จะแข็งประมาณนี้นะ
มุลาด มันจะกลับมันจะกลับ
มึงมาดิไอ้มูลหลอดไอ้มูลลาด
คนละเกม
เนี่ยมันจะแข็งประมาณนี้มาดูแบงค์มาดู
อุ้ยกูโดนอีกแล้ว
เนี่ยตรงป่าเนี่ยตรงมูลลาดอะแข็งไปเลย
กูโดนไอ้สุด
ฟาบ
เรียบร้อยว่ะ
งั้นแล้วเราก็
แต่ skill กูหมด
ไถมันเอา
skill กูหมด
อ้าว
นี่โดนไปดิโดนไปดิโอ้ไม่เข้าเลย
สตัน
กูมี
เว้ย
หน้าไปหนึ่งเม็ดดิครับ
ฮิว
เอาบัสสตันโดนโล่มัน
น้องๆอ้าวแล้วทำไมมันยืนเอ๋อ
มันไม่ยืดเลยนะ
อะไร
นึกว่า
มันยังเดินมันวนอยู่
เออ มูลาเอาเลือด
เฮ้ยอะไรกันนะฮะเจ้าจะมาปั่นข้าแก
มัน
จอก
ยิงมัน
ก็มาดิ
ติ๊กเกอร์ว่ะ
ก็มาดิเอาก็มาดิเอาก็มาดิมูหลาเหรอมูหลาเราเก่งอะมูหลาเราเก่งอะ
มาลิ มาแล้ว
มูหลาเราเก่งอะปะเถอะ
เฮ้ยเอลซูเอลซูเอลซูเอาดิ
ไหล กูเห็นแล้วกูกำลังเดิน
ไม่รู้เลยว่าลาเบียนมาโหดขนาดไหนอะครับ
เฮ้ยกูแหลก
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมังกรไฟ
เอา
กูแหลก
กูได้มังกรไฟมาแล้วกูจะ
เชื่อ
ไหนมังกร
ตีป้อมมัน
เอา
อ้าว
กูจะตีป้อมมันแล้วมึงดูนะ
เชื่อ ตาย
ป้อมมันดูป้อมดูมันโอ้โหแรงอุ้ย
เอาไหลไหลเลือดไหล
กูอยากเล่น
เพื่อนเลือดจะหมดแล้ว
LL อ่ะ กูอยากเล่น LL
ยัดตาไปหนึ่งเม็ด <laughs> ตายไปดิอ้าวกูโดนลัดปะทู
ตาย
ไปครับน้อง
อะไรกูไม่ได้ assist
เฮ้ยยิงป้อมดิเอากูจะตายเอาอ๋อเออ
ตายไปหนึ่งครั้งมาเลยมาเลยมาเลยเข้ามาเข้า
แหมมึงวางโง่เลย
วาง
มา
ยัดตาไปดิเอา
โล่อ่ะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยแทงแล้วกูแทงแล้วมันจะตายหมดแล้วเนี่ย
กู skill ไม่ได้นะนี่
ปั๊บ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 
เอสคิวเออ
เอ
ปั๊บ
อ
เฮ้ยกันดั้มว่ะ
ป้อม
เฮ้ยต่อยดิเอ้ยมุลาดมุลาด
อ้าว
อุ้ม
ทำไมมึงยิงกูแรงอย่างนั้นมึงแข็ง
อะไร
มี
ไป ไม่ได้เอาแข็งสอง
เรียบร้อยหายบอกเลยว่าหาย
ตูม
เฮ้ยป๊อปแตกเอา
อ้าว
นะ
โคตรโหดอ่ะครับน้องๆ
easy ยัง
ก็บอกนี้มันเล่นง่ายไง
ก็มาต่อกันในตาที่2นะครับผมหลังจากตาที่แล้วเราก็ตกผู้หญิงไปนะครับผม
ผมก็จะเล่นตัวที่โดน nerf นะครับผมส่วนไอ้แบงก์ก็จะเล่นตัว
โดน buff
ไอ้ โดน buff ไอ้โดน buff 50ไหวล่ะ
เฮ้ยตกใจหมดเลย
มึงอะตัวที่ถูกลืมอะปะโถ
อะไรอ่ะ
ยิงไปยิงไป
คิดว่ามึงเฟี้ยว
ถึงว่าพี่จะโดน nerf แต่พี่ก็เดินอ๋อ
เฮ้ยมันวิ่งเร็ววะ
ก็โดน nerf นะครับน้องๆ
มันวิ่งเร็วมากเลยเว้ย
เรากูละเรากูละเรากูละ
เฮ้ย
ตันไป
เราก็จะฟาร์มนะครับ
ทำไมมันแหลก
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอมึงคิดว่า
ขนาดนี้
เฮ้ยแล้วมึงจะไปล็อกกันไหมล่ะเอาโอ้ย
กูตาย ปาตายแล้วครับเฟิร์สบัตรว่ะ
บัต ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย
กลับไปนี่กลับไปนี่เอ้า
เฟิร์สบัตรว่ะ
วิคิกทุกคนถอย
ไปแล้วไปอยู่แล้วกูตาย
เชี่ยอะไรวะเนี่ยเอาปะโถ
เฮ้ยตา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 ย
โยนมาหลอดปาดไปดีครับน้องๆ
มีแต่มันหลอก มันเอามาก่อนแล้วอ่ะ
เฮ้ย นี่เอามังกรมานั่งหนึ่งตัวแข่ง
เอาไปดิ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 กูกลับเลยทันที อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย เอ้ามันมังกรไฟเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยมังกรไฟ
มาสุ่มนี่หว่า
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวแล้ววะอ้าว
เฮ้ยนิดเดียวเอา
ไอ้เฮียนี่ทำอะไรได้แล้วอะ
กูทำอะไรมึงอ่ะ
ครับน้องๆ
รอตัวใหม่มา อะไรของมึงอะไรของมึงไอ้
อ้าว
เอา
แบงค์
combo อะไร
ทำอะไรนะ
combo อะไรเหรอครับอุ้ย
ยิกจะทำอะไรล่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยจะตายแล้วอู้
สตาร์ทแปะ
กูจะตาย
combo ดิเอา combo ดิแบงค์
เอามันฟิกเกอร์เข้าในป้อม
เอา flicker ไม่ได้เปล่าเรา
ตายดิโง่
combo ดิเอา
กูตาย
ตายดิโง่เอ้าทำไมกูไม่ได้ฆ่าวะ
เอ อมึงไม่ได้ตีมันไง
ป้อมยิงไง
เอากูตีมเมื่อกี้ไงเอาดิ
ครับกลับเลยทันที
ปัดใส่กำแพงแล้วกัน
ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับ
ตายแล้ว เอา
บินบิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปามปาม
แตก
ว้าว
ไอ้เหี้ย
มันจ้องมา
คิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
เอา combo ไปจัดไป combo
มันดีอยู่มันดีอยู่
ตีคลิปดิแบงค์
มันยังไม่ถึงเวลาเทพ
มันเอามังกรแล้วอีกแล้วมันเอามังกรอีกแล้ว
โคตรจะนานอ่ะบอกไว้เลยอ่ะ
อีก15 วิเว้ย
ไอ้กูลังไปมันเอามังกรอยู่ฆ่ามันฆ่ามันนะ
กูจะเฉิดฉาย กูแหลกยังวะ
มังกรไฟ
ไอ้มันเอามังกรอยู่มันเอามังกรอยู่กูไม่มีพนิษ9
มังกรไฟ
วิ9 วิ 9 วิเอา
มาตีมาตีมาตี
9 วิเอา ปักไปเอาจังหวะนี้
เอาฟิกเกอร์
กูวิ่งละ
ตายเอาเขาต่อ ตายไปละไอ้จินา
ไม่โดน
โดนอยู่โดนอยู่
ความแตกว่ะ น่าจะไว้ปล่อยเฉยๆปล่อย
ถึงเวลาให้กูเฉิดฉาย
เฮ้ยกูกัด อะไรครับผม
อ้าวอ้าว
ตายเลย
เชี่ยอะไรวะเนี่ยเอาแล้วกูโดนคนเดียว
จะเป็นนี่โคตรแรง แล้วก็จบภายใน3 นาที เอายังไม่จบ
ไอ้มันมีโล่เอ้ย
เฮ้ยเรายังมีเกาะอยู่
กูมาแล้ว
โล่ก็ไม่น่าช่วยอะไรหรอกว่าเนี่ย
ก็ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับผม
Subscribe ด้วยนะเฮีย
ก็ไปกันเลยครับ
เอามึงจะไปไหนวะตัวเอ้ย
มึงจะไปไหน
ก็ บ๊ายบายครับ